สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เดินทางถึงนิวยอร์กแล้วประมาณตีสอง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เดินทางไปนิวยอร์กและมีรายงานว่าคุณพิธาถึงนิวยอร์กแล้วประมาณช่วงเวลาตีสอง และเมื่อถึงนิวยอร์กสาวแอร์โฮสเตสเมื่อเจอคุณพิธาก็ได้เรียกทักทายด้วย และคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางไปสหรัฐอเมริกาในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยในช่วงเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่น คุณพิธาจะเข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์ ซึ่งได้รับเชิญจากไทม์เนื่องในโอกาสที่ได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งใน Time หนึ่งร้อย Next ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต และหลังจากนั้นในวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา จะเดินทางไปพบและเคารพสักการะ ไหว้พระ และพบปะพูดคุยกับคนไทยที่วัดพุทธไทยถาวรวนาราม เมืองนิวยอร์ก ส่วนในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป เดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เพื่อบรรยายหัวข้อ Moving Forward Thailand Asia and Beyond ที่ Science Auditorium ซี จี ไอ เอส South Building หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ Cambridge Street Cambridge เอ็ม เอ และวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิการวมวงพูดคุยเป็นกันเอง Five Chats with พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ในฐานะศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที โดยเน้นพบปะพูดคุยภาษาไทยกับบรรดานักศึกษาไทยที่อยู่ในเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ และพื้นที่ใกล้เคียง และนอกจากนี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังมีกำหนดการไปพบปะพูดคุยกับนักวิชาการ นักเขียน องค์กรเอกชน ภาคธุรกิจ รวมถึงคนไทยที่ทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ